สวัสดีตอนเช้าจ้า มาปั่นผักผลไม้กันจ้ะ พาสลีย์ เราซื้อมาเยอะเราไม่รู้จะทำอะไรกิน เราก็เอามาปั่นจ้ะ เนาะเวลาเราซื้อมาบางทีเราใช้แค่นิดเดียว แต่ว่า เราต้องซื้อเข้ามาเป็นกำอะเนาะก็มาปั่นจ้ะปั่นใส่กล้วย ใส่กีวี หรือจะมี มะนาวแทนกีวีได้จ้ะ มะเขือเทศ หรือไม่ก็รูบับจ้ะเนาะรูบับจ้ะ ใส่ รวมกันปั่นเลยจ้ะ ใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะ ใส่น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องตวงก็ได้จะดูเอา เนาะประมาณไหน2ช้อนโต๊ะ จ้ะ แล้วก็ โยเกิร์ตจ้ะ โยเกิร์ต2ช้อนโต๊ะ หรือจะใส่นมก็ได้จ้ะ นมก็ใส่ได้ หรือเราจะใส่นมด้วยเนาะให้มันมีน้ำจ้ะ ใส่นมด้วยก็ได้จ้ะแล้วก็ ปั่น วันนี้ฉันไม่ได้ใส่นมเนาะ นี่จ้ะ สีจะเขียวเพราะว่า เราใส่กีวีกับพาสลีย์นะจ๊ะ เดี๋ยวเราชิมดู อร่อยจ้ะ หวานน้ำผึ้งหวานหอมน้ำผึ้งแล้วก็ มันโยเกิร์ตจ้ะ แล้วก็จากผักจากผลไม้อร่อยจ้ะลองทำดูจ้ะ จ้า ดื่มตอนเช้าจ้ะมันเป็น ช่วยล้าง ลำไส้เราด้วยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ดีท็อกจ้ะดีท็อกช่วยดีท็อกจ้ะเนาะดื่มตอนเช้าตอนท้องว่างจ้ะดีเนาะ โอเคจะขอบคุณหลายๆจ้ะที่มาดูมาชมกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ลองไปทำดูจ้ะอร่อยจ้ะ ไปปั่นดูจ้ะเนาะจ้าสวัสดีจ้า